ลูกค้าหน้าโบราณ กับแม่ค้าหน้าไวทีน อันนี้กำลังลอดใต้สะพานที่เป็นจุดไฮไลท์แล้วนะครับทุกคนพี่บอกรอโอกาสนี้มานาน ไม่เคยขึ้นเรือ ขอบคุณผู้มีการแล้วคุณหรือยังเนี่ยแต่หรืออร่อยไหมเนี่ยไหนบอกกันดิ กินไม่พูดไม่จาเลยเนี่ย เอาอะไรชี้ชี้
บ้านพร้อมที่ดินค่ะ <laughs> เป็นไง
เอากลับไปแม่ฮ่องสอนนะให้พ่อแม่ดูว่ามาถึงแล้วตลาดน้ำอ่ะ สวัสดีครับตะลือ รู้เปล่าว่าพามาที่จังหวัดอะไรเนี่ย ฮะ จะพามาขายแล้วเนี่ย กลัวไหม จะไม่ต้องกลับบ้านแล้ว จะพามาขายในเรือ ขายของ อันนี้ตลาดน้ำดำเนินจังหวัดราชบุรี เห็นนักท่องเที่ยวอ่ะเมื่อกี้ เยอะไหม ขับมาทำอะไรกัน มาเที่ยว นักท่องเที่ยวอย่างนี้เราต้องมาหาขายของดีกว่านะ ได้มีตังค์กลับดอยกัน <laughs> ดีไหม ดีนะ เดี๋ยวพาไปกินข้าวใจเย็นเดี๋ยวรอพี่ฟิงก่อน พี่ฟิงเขาไปเคลียร์ทางให้อยู่พอดีว่ามีหนุ่มเกาหลีมา เขาไปขอลายเซ็นอยู่ เดี๋ยวรู้หมดว่าเป็นใคร อ่ะ เดี๋ยวไป เดินที่ตลาดน้ำดำเนินนะครับ ทุกคนอยู่ตรงนี้เองนะ เดี๋ยวจะไปกินอะไรกันด้วย แต่เลยหิวข้าวครับ ถ้าเรามาตลาดน้ำดำเนินนะครับ วันหยุดเนี่ยคนจะเยอะมาก โอ้โห เดี๋ยวเราจะกินอาหารริม ริมคลองดำเนินเลยนะครับ โอ้โห คนเต็มเลย เธออยากนั่งเรือไหม จะกินแบบบนโต๊ะอาหารแล้วใกล้น้ำหรือว่าจะกินแบบตรงไอ้ที่เขาขายริมน้ำมีสองอย่าง อาจจะพาไปดูพาไปดูไปใกล้ๆไป เยอะมากวันนี้วันอาทิตย์ของขาย กำลังเล็งว่าจะกินอะไรอยู่ มีก๋วยเตี๋ยวเรือมี มีผัดไทย มีผลไม้ พี่ฟิงค์แอบมองหนุ่มเกาหลีพี่นาต้าเห็นนะ
<laughs> ตาต้าเห็นเหรอ
นี่เขามองเกาหลีโต๊ะนู้น ของเยอะมากเลยอ่ะ คนก็เยอะมากเลยอ่ะ กินอะไรเนี่ย เขาเรียกกันทุกร้านเลยอ่ะ จะกินก่อนไหม มันจะมีนั่งบนโต๊ะกับนั่งฟิล บนไอ้บันได เอาไง
ได้หมด
เอาตรงนี้ไม่คนจะเยอะเนี่ยจอมเลย หรือว่าจะเดินไปข้างหน้าก่อน
นี่เขาอย่างอะเคยเห็นหน้าใน YouTube ป่ะ
ครับอ่ะ
ออนออนอะไรวะ
อ่ะ
แอนอะไรวะ
อุ้ย
ใช่ไหม
ครับออนแอน
ใช่ไหมที่เดินที่เดินในไอเนี่ย
ใช่ครับ ในดอย
เดินในดอยใช่ไหม
ใช่ครับ
โถ เห็นตัวจริงเนี่ยแหละหน้าตาหล่อนะ
ขอบคุณครับ แน่ขายอะไรครับวันนี้ขายอะไรครับเนี่ยคุณน้า
ฉันไม่ได้ขายหรอกฉันเป็นลูกจ้างเขา
รอถ่ายนะผมจะเราจะกินอะไร
อยู่นู่นเจ้าของอยู่นู่น
อ๋อครับ
กินก๋วยเตี๋ยวไหมก๋วยเตี๋ยวอร่อย
อีกแล้วจริงอ่ะ
จริง
ร้านไหน
นี่แหละทุกร้านเลย
ทุกร้านเลย เจ้าของเนี่ย
เจ้าของคนเดียวกัน
ไปนั่งไหนนั่งตรงนี้ได้ไหมเนี่ย
ได้ได้ได้
อากี้น้องผู้หญิงคนนั้นนั่งโต๊ะเดียวกันไหม หรือคนละที่กัน
ที่เดียวกันหมดเนี่ยจะตั้งร้านเนี่ยเป็นเจ้าของคนนี้หมดเลย
เอาเหรอ เขาบอกว่าน้ำตกร้านนี้อร่อย
ซื้อรับมาเด้อพี่ดาว
ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกหกสิบ มีเมนูบอกอ่าน้องฟิงค์
เส้นอ๋อต้องจดเหรอ
เดี๋ยว ต้องจดไหมครับ
สั่งสั่งได้เลยไหมคะเส้นหมี่
เส้นเล็กน้ำตก เส้นเล็กเหรอเส้นเส้นเล็กน้ำตกสองไปดูหน่อยนะครับคุณนะ คนเยอะทุกวันไหมครับ
ค่ะ
คนเยอะทุกวันไหม
เยอะทุกวันส่วนมากจะเยอะมากก็คือเสาร์อาทิตย์จ้ะ
ครับ แล้วถ้าเกิดไม่ได้ขายบนเรือที่แถวบ้านนี่ได้ตั้งร้านขายแบบ
ไม่ไม่ก็ขายอยู่ในเรือเนี่ยค่ะ ขายอยู่ในเรือประจำ
แล้ว จริงๆคือมาขายตีห้าหรือว่ามาขายตอนแปดโมงเช้าครับ
แปดโมงเช้า
เออเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ตีห้ามีขายไหมครับ
ไม่ขายอะค่ะไม่ได้ขาย
เออเดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวท่องเที่ยวแล้วเนาะให้นักท่องเที่ยวมาซื้อบริการพวกอาหารพวก ของฝากของกินนี่แหละ
หลังนู้นแหละหลัง หลังสองโมงไปแล้วอ่ะเปิด
อ๋อครับ
จ้า
หลังสองโมงนี่เปิดอะไรครับคุณนะ
เปิดร้านเนี่ยจัดร้านจัดอะไรกัน
อ๋อแปดโมงเช้านะครับ
ค่ะ
อ๋อแปดโมงเช้าคือเขาจะจัดร้านนะครับ
ใช่จัดร้านแล้วก็รอทำของทำอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
จ้าทานอะไรจ้าป้าจ๋า มีทุกอย่าง
นะตือลือไม่เคยมาเที่ยวที่นี่เดี๋ยวอาจจะให้ตือลือนั่ง เรือเที่ยวสวนคลองดำเนินนะครับผมก็จะพาไปเที่ยวตามจุดต่างๆดูวิถีชีวิตของ คนดำเนินด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวรอน้ำตกนะครับทุกคนร้านอาหารก็มีเยอะนักท่องเที่ยวก็มีเยอะนะครับให้ตือลือไปเก็บภาพกัน
ไม้มีข้าวผัดผัดไทย
ครับผัดไทยก็น่ากินอยู่นะครับ เบิ้ลได้นะตือลือ อยากกินผัดไทยเห็นเขาผัดในกระทะน่ากินมากเลยแม่ค้าน่ารักมาก เอากินทีละอย่างนะเดี๋ยวเอาขอนี้ก็เดี๋ยวผมจะไปสั่งผัดไทยตือลือเบิ้ลได้นะ ขอปรุงหน่อยขอปรุงหน่อย อยากได้ผัดไทยหนึ่งหนึ่งจานครับ อร่อยไหมตัวเลือกอ่ะปรุงเอาเดี๋ยวขอเนื้อไปสั่งผัดไทยก่อนนะครับอยากกินผัดไทยเห็นกำลังผัดอยู่เลย เดี๋ยวจะสั่งผัดไทยหนึ่งจานนะครับ ผัดไทยน่ากินมากเลย ผัดในเรือครับเมื่อกี้ผมไปเล็งๆไม่อยู่ ชาร้อนกลัวแก้วหลุดมากเลย มีบิลด้วยอันนี้เท่าไหร่นะเดี๋ยวตะลึก
ชามละหกสิบ
เต็มที่ แค่นั่งเรือป่ะ อยากนั่งเรือ เดี๋ยวไปเลย จะพาตัวเรือนั่งเรือฟิงจะได้นั่งเรือเคยนั่งเรือชื่อดำเนินยัง
เคยที่อัมพวา
ผมก็เคยอยู่แต่ว่าเรือไม่เคยใช่ไหม คือแม่ฮ่องสอนนี่มีเรือขึ้นไหม
ชาเขียวด้วยใช่ไหม
ครับ แม่ฮ่องสอนไม่มีเรือมีแต่แพมั้งใช่ป่ะแพไม้ไผ่มีอยู่วันนี้ได้นั่งเรือแล้ว เต็มที่นะจะยั้งนะ ผมเล็งผัดไทยไว้แล้วนะครับ อ่าน่ากิน เอาไหมผัดไทยไหม เอาทิ้งเอาไหม ผัดไทยสองเดี๋ยวสั่งเพิ่ม เมื่อกี้สั่งผัดไทยลูกค้าหน้าโบราณไปสองจานครับเดี๋ยวเขาจะทำให้กินนะเมื่อกี้ส่องหลายทีแล้วว่าน่ากินมาก นะครับ <laughs> สวัสดีครับ นะ ดูนะดูสูตรนะจำให้ดีนะเดี๋ยวจะไปทำเองบ้างครับ ลูกค้าหน้าโบราณ กับแม่ค้าหน้าไวทีน <laughs> เขาขำเขาขำ <laughs> มาได้ออก ระวัง ออกนอกกระทะนะครับ โอ้ไข่เป็ดแดงมาก นี่ ของกินเยอะนะครับลูกชิ้นไก่ทอด เพียบ หมูสะเต๊ะยังมีเลย คือเตานี่เขาเตรียมมาพร้อมส่วนใหญ่เป็นเตา แก๊สนะ
ไปร้านสองได้
นี่ครับใส่แล้วเส้นเต็มเต็มไป เส้นใหญ่มาก เร็วเหมือนกันนะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวให้เขาไปเสิร์ฟให้ให้น้องไปเสิร์ฟ เสร็จแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวไปรอกิน เหมือนพี่ฟิงจะไม่อิ่มนะ เอาเพิ่มได้นะ อ่านี่นี่ คนสวยประจำร้านมาแล้ว น้องก็จะมาเสิร์ฟให้แล้ว อันนี้จานเท่าไหร่ครับเนี่ย
หกสิบบาทค่ะพี่
ครับโอเคขอบคุณครับนี่ คือร้านเดียวกันหมดเลยในโซนนี้อ่าน้องฟิงบีเคยมากองไว้ใกล้ๆเราไม่รู้ว่าบินนี้เท่าไหร่แล้ว แบ่งได้นะแบ่งกับลุงได้นะ เอาบอ
เอาเลย
อืมเดี๋ยวรับรังเขาก็แย่งลุงกินอีกเนี่ยคนอะไรก็ไม่รู้ ผัดไทยเจ๊คนสวย ผัดไทยลูกค้าหน้าโบราณกับแม่ค้าไวทีน อืม อร่อยครับ เขาจะกินรสชาติหวานๆนะตะลือหนูลอง วันนี้ตะลือเบิ้ลอ่ะคิดเอาเองแล้วกันกลับไปจะอ้วนขนาดไหนเดี๋ยวติดตามชมอาหนูชิมก่อนหวานไหม อากี้กินน้ำตกนี่รสชาติเป็นไง อร่อยนะ ลุงก็อร่อยไงลุงก็เบิ้ลไงแต่พี่ฟิงไม่เบิ้ล ได้ไหมให้ไปใกล้หนูเลยเออผสมถั่วด้วยลูกมีเครื่องปรุง ขาดพริกว่ะ นี่กินโชว์กินโชว์กินโชว์โอ้ยให้เข้าตานะ ไปเลยนะ นี่กินบำรุงไหม ไปเริ่มมีแฟนคลับเมื่อกี้แฟนคลับมาทักนะลูกคุณป้าใช่ป่ะ เขาอุ้ยสาวดอยสวยจัง คนที่หัวเราะดังๆใช่ไหมบอกไม่ใช่ครับอันนั้นแม่เขาครับ อืม อืม
อร่อยไหมคะ
อร่อยครับ แม่ค้าคนสวย แนะนำเลยอร่อย แม่ค้ามายืนเฝ้าอยู่ข้างหลังอายเขาที่เป็นไง อืม อืม เดี๋ยวให้ตะลึกกินผัดไทยอีกก่อนเดี๋ยวจะไป นั่งเรือนะ เรือจะนั่งเรือครั้งแรกในชีวิตนะครับ ไม่น่าเชื่อเลยที่แม่สอดมีแม่น้ำเยอะมีสระน้ำเยอะมีเขื่อนนะครับแต่ว่า ไม่เคยนั่งเรือ วันนี้จัดเต็มนะ ไป มาจุดไฮไลท์ก่อนเดี๋ยวต้องให้ตะลือมาถ่ายรูปก่อนเมื่อกี้คนเยอะมากเลย เลยไม่ได้ขึ้นมานะครับก็ตอนนี้ไม่มีคนแล้วก็ มาดูบรรยากาศอันนี้คือภาพมุมกว้างนะ คือคนเริ่มคึกคักนะตั้งแต่ตรงนี้ไปถึงโซนที่เป็นสมุทรสาครอะตรงแม่กลองตลาดแม่กลองแล้วก็เป็น ตลาดลมหุ่มนะตอนนี้คือเป็นไฮไลท์ที่ว่าคนจะเที่ยววนลูปไปนะครับในโซน ภาคกลางนะ เนี่ย เรือนี้ก็น่าจะหลายตังค์อยู่โอ้นี่ เครื่องดื่มก็มีครับเต็มๆไป อยากกินอะไรก็ มีราคาติดนะครับทุกคน แต่เลยอยากนั่งเรือแบบนี้ใช่ไหม โดดเลยโดดเลย <laughs> อันนี้ โดดเลย ฟรีด้วยขึ้นฟรีเลยเนี่ยโดดลงหลังคาเนี่ย อ่านะครับเดี๋ยวไปต่อราคาเรือก่อนว่าจะได้ราคาลำละสามร้อยไหมผมกลัวจะเกินสามร้อย แต่ก่อนนะได้อยู่แบบ สองร้อยเงี้ยได้อยู่สองร้อยสิบเงี้ย โอ้ผักบุ้งมีขายด้วย มีผักขายด้วยนะครับ <laughs> ดูนะครับคุณป้า ขนมหวานมีราคาติดเสร็จสับนะอยากกินอะไรก็หยิบตามราคา ฝรั่งอันนี้อร่อยนะหมดอย่างวันนี้ที่ซื้อมา โอ้ มะพร้าวกะทิก็มีครับนี่ของจากสวนเลยสวนดำเนินนะทุกคน โอ้โห ไม่ค่อยได้เห็นของที่เขาเอามาขายแบบเป็นของที่แบบเป็นพืชผักสวนครัวนะ
มะพร้าวเจ็ดลูกร้อยจ้ะเจ็ดลูก
เจ็ดลูกร้อยนะมะพร้าวน้ำหอม ยอดมะพร้าวก็มี
ยอดมะพร้าวถุงละสิบบาท
ส่วนอันนี้ไปแกงได้ไหมยอดมะพร้าวเนี่ย
เอาไปแกงอร่อยจ้ะ
นี่นะยอดมะพร้าว
จ้า
ถ้าอย่างเงี้ยหดไอ้นี่เท่าไหร่เนี่ย
สิบบาทเหมือนกันไม่ได้ชุบยาค่ะ นั่นน่ะยอดเลยยอดเลย
นี่คือสดๆเลยนะไม่ชุบยานะ
ไม่ชุบค่ะแดงเลยนั่นน่ะนั่นน่ะมีสี่ห้าอันนั่นน่ะหมดแล้ว
อ๋อ
เอามาส่งมา
ส่งมาเลยอยากกินยอดมะพร้าวอยู่ไปแกงอยู่ หรือจะอะไรไหม เดี๋ยวนี้แม่ค้าก็เอาของมาขายบนริมตลิ่งก็เยอะนะครับทุกคน ส้มโอนี้ก็มีทุกจังหวัดเลยนะ น้ำผึ้งแท้ นี่ อ่ะ เดี๋ยวโซนอื่นมีเดี๋ยวจะเดินชมกันต่อนะครับ สามคนครับ ลำไหนครับ คุณนะ ตอนนี้ค่าเรือก็อยู่ประมาณลำละห้าร้อยนะราคานักท่องเที่ยวทั่วๆไปนะครับนะ ถ้าคนไม่เยอะก็คุยเรื่องราคาได้อยู่นะครับถ้าเป็นวันปกติก็คุยเรื่องราคาได้อีกนะครับ เดี๋ยวจะลงเรือกันครับ ลงเลย ครับพี่เขาเลยนะ โอเคครับขอบคุณครับ อ่ะ ตอนนี้เราลงเรือกันมาแล้วนะครับเรือเนี่ยจะใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงในการที่จะพานักท่องเที่ยวล่องนะครับก็ พาไปดูสินค้าที่เขาขายตามคลองดำเนินแล้วก็จะมีการไปดูการทำน้ำตาลสดใช่ไหมครับพี่
ใช่ทำน้ำตาลสดน้ำตาลปี๊บ
นั่นแหละเดี๋ยวพี่เขาจะพาไปดูพี่บอกว่าจะกินอะไรก็บอกได้เลยเขาก็จะพาจอดแล้วก็พาไปซื้อนะครับ เอาที่ลูกค้าชอบหรือว่าอยากจะแวะได้เลยนะครับ เวลาลงเรือเนี่ยเขาก็จะให้ร่มมาอย่างเงี้ย ราคาลำหนึ่งคือถ้าเป็นช่วงวันหยุดเนี่ยก็คือประมาณห้าร้อยอะไรเงี้ยนะครับ ก็ เดี๋ยวจะกินอะไรก็ว่าไปตามนั้นอุ้ย ผมเลี้ยงงูเลยพี่ เมื่อเขาจะเอาไว้กินนะนั่นน่ะ <laughs> เอาไว้โชว์นักท่องเที่ยว เดี๋ยวเดี๋ยวดูบรรยากาศเรือเรือติดน้องๆตะลือดู
นี่เรือน้อยครับเรือนี้เล็ก
วันนี้ร้อยนะลองลองพิงดูข้างหน้าดิ
ผลไม้ไหมคะหนู เอาอะไรไหมคะ
นี่ขนาดเรือน้อยนะ
เอาแล้ว
เรือน้อยนี่เยอะมาก ได้ข่าวภาษาอังกฤษจะลืมพูดด้วยสิ เดี๋ยวเสียชื่อนะสาวดอยต้องพูดดิ สาวดอยไม่พูดเลยไหม ไอติมไหม เอาไอติมไหม สองถ้วยให้สาวๆ
แล้วพี่ไม่ทานเหรอ
พี่มือไม่ว่างครับ
นี่เขาดังอยู่ใน TikTok นะเจ๊จำไม่ได้เหรอ
<laughs> ไม่ดังแล้วครับ
นี่วันทัวร์
พี่ก็ยกนิ้วให้
มาบ่อยเหมือนกัน
อ่า
นี่มาใต้ตลาดน้ำดำเนินอ่ะ
ครับ อันนี้จะพาลูกทัวร์ไปที่ไหนบ้างพี่
ชอบชอบไปดูสปลาวอ่ะ
ครับเดี๋ยวจะไปอยู่เนี่ยเรากลับจากดำเนินจะไปแล้ว
อ๋อ
ครับ
ดูอยู่ดูอยู่
<laughs> ครับถามหน่อยอันนี้พี่พายทุกวันไหมเนี่ย
ทุกวันครับ
ทุกวันแล้วก็
มีเขาขับเรือเครื่องนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังติดเครื่องไม่ได้
อ๋อ
อยู่
อ๋อ
เกือบสามสิบปีแล้ว
อ๋อขอบคุณครับ อ๋อนะมีคนรู้จักด้วยก็เราก็ดีใจนะ จำได้แต่สาวๆไม่ได้จำผมหรอก <laughs> หยอกๆนะอันนี้กำลังลอดใต้สะพานที่เป็นจุดไฮไลท์แล้วนะครับทุกคนอันนี้คือตะลืออร่อยไหมเนี่ยไหนบอกกันดิกินไม่พูดไม่จาเลยเนี่ย พี่ฟิงเขาถูกใจมากเลย ฟิงบอกรอโอกาสนี้มานาน ไม่เคยขึ้นเรือ ขอบคุณผู้มีการแล้วคุณหรือยังเนี่ย
แบบมากินเหล้าไม่เคยขึ้น
ส่วนใหญ่มากินก๋วยเตี๋ยวแล้วกลับไงก๋วยเตี๋ยวเรือวันนี้ได้ขึ้นเรือแล้วดีใจจังเลย นี่ถ้าไม่มีตือลือเราไม่ได้ขึ้นเรือนะตือลือ มา อ่ะดูบรรยากาศในเรือครับอันนี้เรือติดเดี๋ยวจะไปโซนที่เป็นว่างๆเดี๋ยวเราจะออกไปเที่ยวสวนที่เขาทำน้ำตาลโตนดครับน้ำตาลปี๊บอะไรนะครับจำได้ไหมตรงนี้ที่ไหน แม่ค้าแม่ค้าแม่ค้า แม่ค้าขายผัดไทย อันนี้น่าจะขึ้นเป็นครั้งที่สองแล้วผมเคยขึ้นอยู่นะครับก็ ดีครับแปลกจากครั้งแรกที่ขึ้นเพราะว่าผมมาครั้งแรกไม่มีคนไงวันนี้คือมีคนแล้วรู้สึกว่าแปลกตา นะครับเพราะว่าทุกคนก็ถือกล้องนะครับปกติเรามาเนี่ยคือก็เป็นแนววิถีจริงๆนะที่ผมได้เห็น นะครับแต่ครั้งนี้ก็รู้สึกว่าเป็นอีกแนวหนึ่งพอดีนักท่องเที่ยวเนี่ย เยอะนิดหนึ่งเฉพาะโดยเฉพาะคนจีนแล้วก็คนเกาหลีเยอะมากๆแล้วก็คนต่างชาติโซนยุโรปก็ก็มีนะครับนะ ก็ทำให้แม่ค้าหรือแม้กระทั่งคนที่ให้บริการเรือนำเที่ยวที่นี่ก็มีรายได้เพิ่มนะครับดีเลยนะครับผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีแหละ คนไทยก็ควรจะมานะครับเพราะว่า ส่วนหนึ่งแล้วก็คือเราก็เป็นคนไทยก็คือควรที่จะช่วยเหลือคนไทยด้วยกันนะครับเงินทองได้ไม่รั่วไหลนะครับแล้วก็จะได้เห็นอะไรที่ เราน่าจะเห็นใน เมื่อก่อนที่ใช้เรือเป็นการเดินทางไปตามคลองเงี้ยผมคิดว่าดีเลยนะซึ่งสมัยนี้หาชมได้ยากถ้าเป็นแนววิถีจริงแต่อาจจะมีในโซนชนบทมีอยู่นะครับก็ ใช้ไปตามร่องน้ำตามแม่น้ำเพื่อหาปลาทำไร่ทำสวนทำเกษตรแบบที่ผมเคยไปเห็นบ่อยๆก็คือแบบนั้นก็ยังมีอยู่ นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อ นี่ครับรู้จักโซนวุ่นวาย ก็จะเป็นโซนนี้ครับเดี๋ยวถามพี่ก่อน
ด้านในก็จะเป็นพวกของฝากของแต่งบ้านของใช้ส่วนตัวนะ
นะครับ อย่างเงี้ยคนมาเดิน
เดินเข้ามาไม่ได้
คือคน เดินต้องเรืออย่างเดียวนะ
ใช่ครับต้องนั่งเรือเข้ามา
แล้วแม่ค้าจะอยู่ได้ถ้าไม่มีนักท่องเที่ยวเนี่ย
อาจจะอยู่ไม่ได้ครับไม่มีครับ
โซนนี้ต้องนั่งเรืออย่างเดียวนะ
เยอะแล้วก็ช่วงโควิด
อ๋อเหรอครับ
นี้ก็เริ่มเปิดตัวขึ้นมาใหม่ก็ยังยังไม่เต็มร้อย
ครับ โซนนี้ต้องใช้เรืออย่างเดียวนะครับ ไม่ใช้เรือนี่คือขาย
ถ้าเดินมาจะได้แค่ด้านนอกหน่อยเดียว
อืมนะ มันก็เป็น signature อะสำหรับคนที่มาเที่ยวต้องนั่งเรือเท่านั้นนะ ก็ทำให้คนเรือมีรายได้ด้วย ถ้าไม่มีเรือนี่คือมาไม่ถึงนะ ต้องว่ายน้ำมาใครจะว่ายนะ <laughs> เอาละครับ
น้ำไม่ลึกครับเดินมาได้
มีสองโซนนะเนี่ยมีซ้ายกับขวาเนี่ย เวลากลับกลับทางเรือหรือว่ากลับอีกทางนึงครับ
ก็เดี๋ยวกลับอีกทางนะครับอ้อมเกาะ
อ๋ออ้อมเกาะนะ
ด้านฝ่ามือนี่จะเป็นเกาะนะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะอ้อมด้านหลังกลับ
อ๋อ เป็นเกาะนะครับ
แต่ถ้าเรือแน่นผมก็จะพาล่องออกคลองใหญ่คลองหลัก
ครับ ไม่ออกทะเลนะ
ไม่ครับไม่
<laughs> เออ อ่า นี่ ของฝากของแต่งบ้านเยอะครับนี่ เพียบเลย อันนี้เป็นเกาะนะครับ ขวามือเป็นเกาะ เกาะมะพร้าวหรือเปล่าเนี่ยมะพร้าวเต็มเลย <laughs> รู้แล้ว ไอติมเขาเอามาจากไหน ที่ว่าเอากะลามะพร้าวใส่บนบนต้นไม้นะ ต้นมะพร้าวเต็มเลย ของเยอะอยู่นะครับทุกคน แต่ต้องเรืออย่างเดียวนะครับ ที่จะมาถึงนะครับ จะเอาอะไรก็แวะเอา <laughs> แม่ค้าเรียกลูกค้าไม่ตอบเลยลูกค้ามองกันอย่างเดียวเนี่ย ลูกค้ามองอะไรเขาเรียกเลยไม่ได้ยินเลยเหรอลูกค้า
สนใจอะไรก็ สอบถามราคาได้ราคาคนไทยไม่แพงหรอก
ครับ ราคาคนไทยด้วยนะ เฮ้ยไอ้นี่ดีอ่ะพี่ฟิงดู ไอ้โมบายตั้งไงตั้งไง
ใช่ครับเป็นโมบายเป็นงานกะลามะพร้าวงานของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน
อันนี้คือที่นี่ทำเองเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับแล้วก็ส่งมาตามร้านค้า
โอ้ สวยนะเนี่ยฟิงพี่ฟิง
ใช่ครับเดี๋ยวร้านข้างหน้าเรามีเยอะเลยครับ
อ๋อ เป็นกะลาที่เขาเจาะรูเป็นลวดลายต่างๆ
ใช่
ใส่โคมไฟสวย เป็นไม้นะครับนายยีราฟอ่ะ
มาเป็นไม้ก็ผสมกับกะลา
อ๋อ สวยครับ ดี ไอ วาย สวยมากใช้
ใช่ครับ
ไอเชือก
เขาจะทำลายออกมา
อืม เชือกใส่ป่านแล้วผูกแล้วก็ดู
ใช่ครับผม
ลายที่เขาเจาะ โอ้โห ฝีมือจริงๆนะเนี่ย
เป็นงานทำมือครับ
อืม อันนี้เป็นเครื่องเทศแห้งนะครับ คือเก็บไว้ได้นาน ภาษาอังกฤษย้วนๆเลย นี่แสดงว่าเป็นราคานักท่องเที่ยวนะฟิงหาภาษาไทยไม่เจอเลย
ใช่
<laughs> ราคาคนไทยต้องไปเก็บหลังสวนครับ
<laughs> หลังบ้าน
<laughs> อ่าใช่ครับ
เราต้องเสียเวลาตากแห้งปลูกอีกนะ
เออ อันนี้ทำเป็นชุดเลยเนี่ย
ใช่ครับเป็นชุดเลย
พี่บอกแกะทำเมนูได้เลย
สำเร็จรูปเลยครับ
ครับ อันนี้เป็นร้านชาวบ้านจริงๆแล้ว อันนี้น้ำตาลปี๊บแล้ว โอ้
เป็นวิถีชุมชน
วิถีชนแท้ๆนะ
ใช่ครับดั้งเดิมเลย
โอ้ดู ครับ นี่ของแท้ครับ
แต่ว่าปิดตัวไปเยอะนะครับตั้งแต่โควิด
ครับ โอ้ยฟิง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 
ไม่เป็นไร
ระวังนะ <laughs>
ลมเขาหมุนได้
รอ ผมกลัวมันจะหล่นใส่ผมครับไม่ใช่หรอก <laughs> ล่มหันษากับเรือมหาสนุกครับ <laughs> ตกใจหมดเลย
เขาหมุนได้เขาหมุนได้ไม่เป็นไร
เออ อ่ะ นี่คือจุดหมายของการล่องเรือนะครับก็ นั่นก็คือการมาดูสวนน้ำตาลบางเละ เดี๋ยวเขาจะพาไปชมสวนตาลและการเคี่ยวน้ำตาล แล้วก็ทำผลิตภัณฑ์จาก ตาลนะครับ นะเดี๋ยวขึ้นไปดูก่อน จากนั้นเราก็จะเดินทางกลับกันนะครับทุกคน นะเดี๋ยวไปเที่ยวกันแล้วเราก็จะกลับแล้วนะครับ
ถังขยะนี้ได้เลย
ไป ชิมน้ำตาลสดฟรี พี่ฟิงรีบเลย พี่ฟิงก็ชอบของฟรีทุกวันนี้เขาอยู่กับลุงนี่ได้แต่ของฟรี
อยู่แล้ว
อ่ะน้องตะลือชิมแล้วบอกหน่อยเดี๋ยวว่าอร่อยไหม รู้จักน้ำตาลสดไหม อ่ะชิมเลย พี่ก็นึกว่าเต็มแก้วเนี่ยอุตส่าห์ดีใจ <laughs> เดี๋ยวพูดเสียงดังเดี๋ยวเขารู้เดี๋ยวเขารู้เดี๋ยวไปดูเขาทำกันข้างหลัง บอกรสชาติให้ฟังหน่อยดิ เหมือนน้ำตาลปี๊บใส่ หอมเออสดชื่น โอเคไหม หอมน้ำตาลที่เขาเคี่ยวมากเลย เขาเคี่ยวจนหอมอ่ะมันไม่เหมือนกับ ที่เรากินทั่วๆไปบางทีเรากินมันไม่ไม่หอมติดจมูก มันหอมเฉพาะหม้อนี้แล้วที่อื่นที่ขายนี่หอมเหมือนกันไหมครับ เหมือนกันหมด <laughs> โอ้หม้อนี้หอมมาก มันจะดีนะถ้าได้อีกสักจอกหนึ่ง เดี๋ยวซื้อเดี๋ยวซื้อเดี๋ยวซื้อกลับไปอร่อยนะคุณเนาะ ขวดเท่าไหร่ครับคุณน้าเงี้ย
ขวดขวดละสามสิบ
โอ้โหขวดละสามสิบของแท้ ไม่รู้ว่าเรือเขาจะรับน้ำหนักได้ป่ะถ้าเกิดเอาหมดสวนอ่ะ
โอ้โห
อ๋อผมก็นึกว่าขวดอย่างนี้ ผมว่าของแท้ด้วยนี่น้ำผึ้งแต่ไม่ใช่น้ำตาลสด
น้ำผึ้ง
อันนี้ขวดละสามสิบอย่างนี้ของแท้จะหอมมาก แต่จะแวะมาซื้อนะครับ โอนได้ใช่ป่ะครับ อ่าโอเคพอดีว่า ต้องโอนแล้ว ครั้งนี้ไม่ค่อยพกตังค์สดแล้วเพราะว่ามีคนจ้องจะยืมเยอะครับ ยืมแล้วไม่คืนด้วย
เออ อันนี้ฝากบอกใครหรือเปล่า
มาบอกยุทธ คนชื่อยุทธเป็นอย่างนี้ทุกคนเปล่า เดี๋ยวเราจะซื้อน้ำตาลสดแล้วเราก็กลับแล้วอันนี้พี่ฟิงค์กับเตลือเลือกดูก่อนนะครับ ชอบอะไรก็ บอกคนทางบ้านเอง
นาตาใช่หรอ
ไม่ได้
โอ้โห
ได้อยู่ได้อยู่เตลือ
เราโดนขัดคอแล้วแหละตะลือ
เตลือเอาอะไรเตลือชี้เลยเดี๋ยวหักค่าตัวเอาเอาอะไรชี้ชี้
บ้านพร้อมที่ดินค่ะ <laughs> ตะลือ
เดี๋ยวนี้ต้องหา
นั่นคือความในใจ
ต้องหาคนแฟนแฟนที่เป็นคนนครปฐมแล้วนะพูดอย่างนี้ ดำเนินเนี่ยเอาคนดำเนินเลย เอาคนไหนแม่งสอน ไม่รู้ค่ะ หาพาสปอร์ตหนูก่อนหนูจะไปต่างประเทศค่ะ
<laughs>
น้ำตาลมะพร้าว
น้ำตาลมะพร้าวนะ อ๋อไม่ใช่เป็นน้ำตาลสดที่กินในคนละอย่างกันใช่ไหมครับ
น้ำตาลจากดอกมะพร้าวค่ะ
อ๋อ อันนี้ก็ทำเคี่ยวสดๆเลยนะเตาฟืน ได้ฟืนจริงด้วย มีหอมไหม ก็มีตัวกรองเป็นไอ้นู่นด้วยเห็นปะ ผึ้งตอมเต็มแล้วนะ ไอ้ตรงมิ้นเนี่ย อ๋อนี่เราพิงดูที่ทำเป็นน้ำนะ นี่คือวิธีการทำของเขานะครับ อ่ะ เดี๋ยวซื้อของฝากแล้วกลับแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะครับตะลือ โอเคถูกใจยังตะลืออยากขึ้นเรือมากจัดให้แล้วเรือดำเนิน เชิญ lady first ลงมาจากแม่สอดมาจากมาขึ้นเรือที่ภาคกลาง
เออขึ้นเรือที่ราชบุรี
อืมเนี่ย เออ ที่แม่สอดแม่น้ำเยอะแยะโอ้
โอ้
ไม่มีเรือ
ไม่มีเรือ
ไม่เอาน้องมอนมาเที่ยวมั่ง
โอ้ยรู้จักนางมอนด้วย
อุ้ย
<laughs> น้องมอนน้องมด
จำ
เออ
เนี่ยน้องสาวน้องมดเนี่ย
เออน้องหน้าคล้ายๆวันนี้ค่ะ
หน้าเหมือน หน้า น้องมดจะมาอยู่เดี๋ยวจะมาจะมาเล่นน้ำทะเลครับ
ครับ อ๋อ
ครับเขาอยากเห็นปลาพยูน
โอ้โหถ้า ถ้าน้ำทะเลต้องไปนู่นเลยชะอำ
โอ้ ครับ ขึ้นเรือครั้งแรก
มีความสุข มีความสุข
ดีครับ
ปากเบี้ยวเมื่อเช้าโดนทั่ว
ดีครับ
ไม่ได้ออกหมดข้าง
ไม่ตื่นเต้น
ตื่นเต้นนิดหน่อย
นิดหน่อย
อยากว่ารักกลับไปพูดอย่างนี้ ตรงนี้สวยมากเลย แล้วคิดว่าจะมาใหม่ไหม
ถ้ามีโอกาสก็มา
มากับใครดี
ไม่รู้
มากับแฟนไหม
น่าจะไม่มา
มาฮะ ให้พาคุณพ่อคุณแม่มาเที่ยวบ้างสิ ได้ไหมโตขึ้นนี่คือถ้าแบบ
ได้ค่ะ
พอมีหน้าที่การงานดีๆก็พาคุณพ่อคุณแม่มาเที่ยวเนาะ
ได้
ได้ค่ะอ่ารับปากคนดูแล้วนะตัวใครตัวมันนะพี่ไม่เกี่ยวนะ <laughs> พี่มีเวลาพี่พามา
ที่นี่เปิดทุกวันครับมาได้ทุกวันเลย
เออเขาเปิดทุกวันนะพี่เนอะ
ใช่ครับไม่เหมือนอัมพวาอัมพวาก็จะเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์
นี่เปิดทุกวันถ้าวันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็คนไม่เยอะ
มาเที่ยวได้ทุกวัน ท่าเรือก็เยอะครับถ้าเราไม่ชอบท่านี้เราจะลงท่าไหนก็ได้
เรือก็เยอะ
ท่าเรือก็จะพอๆกัน
เออนะ อีกหน่อยก็จะเป็นเจ๊ตื้อลือนะอย่าลืมพามานะ <laughs> โอเคไปแล้วครับทุกคนสวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> อันนี้เป็นของฝากตื้อลือนะพี่ฟิงก็บอกแล้วทำไมลุงต้าไม่ให้หนูล่ะให้น้องดิน้องมาต้องแม่ต้องสอนนะให้น้องเอาไปเถอะ
ไม่หนูไม่ได้พูดเลย
เอาเยอะชัดดิ นี่เขาเก๊กท่ากันลุงบอกว่าเนี่ยลุงเตรียมจ่ายตังค์แล้ว
เป็นไง
เอากลับไปแม่สอดนะให้พ่อแม่ดูว่ามาถึงแล้วตลาดน้ำอ่ะเออค่ะ เอ้ยสาวดอยมีความสุขแล้วได้นั่งเรือกลับได้รูปได้กินได้อิ่มพอใจแล้วนะ พอใจแล้วเอออ่ะโอเคกลับจริงแล้วนะพี่ฟิงเขาก็ตื่นเต้นไม่เคยเห็น มันนอก
ไม่เคยซื้ออะไรแบบนี้ไง
คนบ้านนอกไม่เคยมาเที่ยวตลาดน้ำดำเนินเนี่ยโอ้ไปเถอะ
เออ
<laughs> คนคนดูบอกพวกลุงพวกป้าก็ไม่เคยไปเลยหนู
ดูดิ หน้าหน้าขาวจั๊วเลยอ่ะ
คนหน้าตาดีไงเขารู้เขาโฟกัสไงเขารู้ว่าอันแน่ทัวร์มาเขาโฟกัสให้ไง
หนูหน้าใหญ่มากเลย
จากดำๆหรือยังข่าวดูสิ เหมือนกินยามาเลยอ่ะใช่ไหม
ทำไมแล้วตัวจริงทำไม
อย่าคิดตัวด
ทั้งที่
เออไหนพูดสิ
ข่าวน้อยไปหน่อยไงอันนี้ข่าวเยอะเลยในรูป ไปกลับแล้วนะครับ